นายแพทย์สมเกียรติแสงวัฒนาโรจน์นะครับ เป็นอดีตหัวหน้าสาขาวิชาอายุรศาสตร์โรคหัวใจและหลอดเลือดคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ สถานการณ์โรคความดันโลหิตสูงนะครับในประเทศไทยในปีพ.ศ. 2557 นะครับประชากรไทย 67 ล้านคนนะครับพบว่ามีความดันโลหิตสูง 24.7% หรือประมาณ 13 ล้านคนเศษนะครับในจำนวนนี้เนี่ยมีประมาณ 5.8 ล้านคนหรือ 45% ไม่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับ ส่วนกลุ่มที่มาเข้าการรักษา 6.5 ล้านคนเนี่ยก็พบว่ามี 2.5 ล้านคนซึ่งควบคุมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือถ้าเกิดว่าในแง่ความดันโลหิตสูง นะครับกลุ่มที่มารักษาในโรงพยาบาลนะครับ 60% นะครับสามารถที่จะควบคุมได้อีก 40% ควบคุมไม่ได้ นะครับซึ่งรวมทั้งโรงพยาบาลรัฐและเอกชน นะเพราะฉะนั้นเป้าหมายของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับจากข้อมูลใน Health Data Center เนี่ยก็ตั้งเป้าหมายว่าในปี 2560 ถึง 2564 นะครับกลุ่มผู้ป่วยความดันโลหิตสูงซึ่งมารักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยตั้งเป้าว่าจะต้องรักษาคุมได้เกิน 50% อันนี้คือเป้าหมาย ส่วนในกลุ่มผู้ป่วยที่ไม่ได้รับการวินิจฉัย 5.8 ล้านคน จากข้อมูลการศึกษาเขาพบว่าในปี 2560 เนี่ย มีผู้ที่มาวัดความดันที่โรงพยาบาล 41 ล้านคน นะครับแต่คนที่ไม่ได้เป็นความดันสูงนะครับแต่วัดความดันได้สูงมากกว่า 1 ครั้งขึ้นไปเนี่ยมีอยู่ 2.7 ล้านคนนะครับในจำนวนนี้ได้รับการวินิจฉัยแค่ 800,000 กว่าคน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีประชากรไทยเนี่ยไม่ต่ำกว่า 2 ล้านคนนะครับซึ่งมาโรงพยาบาลวัดความดันที่โรงพยาบาลพบว่าสูงมากกว่า 1 ครั้งเนี่ยนะครับที่ไม่ได้รับการวินิจฉัย เพราะนั้นเป้าหมายอันหนึ่งก็คือทำไงให้เราสามารถวินิจฉัยแล้วก็ รักษาโรคได้นะภายในวันนั้น นะครับ ดังนั้นแนวทางครับพัฒนาการควบคุมและดูแลโรคความดันโลหิตสูงนะครับ นี่หนึ่งก็คือว่าให้รู้ตัวเลขความดันโลหิตว่าถ้าความดันโลหิตตัวบนเกิน 180 นะครับตัวล่างเกิน 110 มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไป ก็ให้ทราบว่านี่เป็นความดันสูงอันตรายนะครับควรจะต้องพบแพทย์ในวันนั้นได้รับการวินิจฉัยขึ้นทะเบียนและการรักษาในวันนั้นนะครับ นอกจากนี้แล้วถ้าคนไข้ที่มาที่โรงพยาบาลหรือที่ไหนวัดความดันแล้วได้เกินตัวบน 130 และหรือตัวล่างเกิน 80 มิลลิเมตรประหลอดนะครับขณะพักไม่มีสาเหตุที่ชัดเจนความดันโลหิตสูงก็ต้องพิจารณาดูว่าความดันอยู่ในช่วงความดันสูงอันตรายคือตัวบนเกิน 180 หรือตัวล่างเกิน 110 หรือไม่ซึ่งถ้าใช่เนี่ยก็ควรจะวินิจฉัยให้การรักษาในวันนั้นซึ่งเราเรียกว่า screening and diagnosis in one day นะครับแต่ถ้าไม่ใช่แพทย์เคยวินิจฉัยว่าเป็นความดันสูงหรือไม่ ถ้าเกิดเคยวินิจฉัยว่าเป็นความดันสูงอยู่เดิม ก็ส่งพบแพทย์ในการดูแลรักษาต่อไปนะครับ แต่ส่วนที่ไม่ได้เป็นความดันสูงอยู่เดิมนะครับ ก็ต้องถามประวัติว่าเป็นเบาหวานหรือเปล่า เคยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นโรคหัวใจหลอดเลือดไหม หรือถ้าประเมินโอกาสเสี่ยงโรคหัวใจ Thai CV Risk Score เกินกว่า 10%ขึ้นไปนะครับ ก็สามารถจะ screening and diagnosis in one day นะครับ ก็คือวัดคัดกรองวินิจฉัยในวันนั้นได้นะครับ ถ้าในกลุ่มที่ไม่ใช่ก็จะมีการติดตามต่อไปนะครับ โดยถ้ารายที่สามารถทำ Home Blood Pressure Monitoring ได้ คือวัดความดันด้วยตนเองที่บ้านได้นะครับ ก็สามารถที่จะทำแล้วก็ส่งมาพบคุณหมอ และเพื่อที่จะวินิจฉัยว่าคนไข้เป็นความดันโลหิตสูงหรือไม่นะครับ ในรายที่ได้ทำ Home Blood Pressure Monitoring แล้วเกินกว่า 130 ตัวบนและหรือ 85 ตัวล่างนะครับ ในกลุ่มนี้ก็ต้องพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยว่าเขาเป็น White Coat Hypertension หรือ Masked Hypertension หรือเปล่านะครับ ส่วนในกลุ่มที่ไม่ได้ไปติดตามผลก็ต้องมีการติดตามนะโดยอสม หรือว่าแพทย์นะประจำครอบครัวเพื่อที่จะดูแลติดตามกันต่อไปนะครับ ดังนั้นการที่จะช่วยควบคุมความดันโลหิตสูงได้ดี การวัดความดันด้วยตนเองที่บ้านนะครับ หรือเรียกว่า Home Blood Pressure Monitoring เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่มีประสิทธิภาพในการที่จะช่วยการคัดกรองวินิจฉัยการปรับยาและการติดตามผลนะในการดูแลความดันโลหิตสูงนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของจังหวัดนะฮะโดยเฉพาะจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งได้ทำ Home Blood Pressure Monitoring แล้วก็พบว่าการทำ Home Blood Pressure Monitoring เนี่ยสามารถทำให้การควบคุมความดันโลหิตสูงได้ดีขึ้นนะครับจากต่ำกว่า 50% ให้มาเกิน 50% ได้ใน 3 ปีติดต่อกัน สรุปนะครับการที่จะดูแลนะฮะรักษาป้องกันนะครับโรคความดันโลหิตสูงในประเทศไทยนะครับก็ควรจะให้ทุกคนที่วัดความดันเนี่ยได้รู้ตัวเลขความดันนะฮะเมื่อความดันเกิน 180 ตัวบนหรือ 110 ตัวล่าง ก็ถือว่าความดันสูงอันตรายควรได้รับการวินิจฉัยนะครับในวันนั้นได้รับการรักษาขึ้นทะเบียนในวันนั้นนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยการใช้การวัดความดันที่บ้านด้วยตนเองนะครับก็เป็นส่วนช่วยในการที่จะวัดคัดกรองวินิจฉัยการรักษาและติดตามผู้ป่วยทำให้การวัดความดันการดูแลผู้ป่วยความดันสูงมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดครับ